ทำเล็กครั้งแรกนะ เราตามสั่งเรื่องแรกคือ ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ตอนนั้นไปรับกฎ ทำงานที่ออฟฟิศก้อนขี้ไก่เบิ่มเบิ่ม ได้กฎข้อที่หนึ่ง เจอแมวตา ตอหลุดออกมาต้องเตะให้มันปลิวข้างหลังคา กฎข้อที่สอง เจอแมวอเมซอนขาขาด ต้องจับมันไป ไป เย็บขาเข้าคืนแล้วก็เตะมันปลิวให้ขาหักแล้วให้มันเดินไป กฎข้อที่สาม เจอควายเผือกตัวหนึ่ง ต้องไป เตะให้โจรปลิวข้างหลังคา กฎข้อที่สี่ เจอแมว แมวป่าฟันหลุด เองต้องเอาฟันหมาไปใส่ให้มัน กฎข้อที่ห้า เจอก้อนขี้ไก่สามสิบล้านก้อนเอาไปยัดปากแมวอเมซอน กฎข้อที่ หก เอาก้อนขี้แมวไปยัดปากก้อนขี้ไก่ ให้เต็มคำ กฎข้อที่แปด เจอโดเรมอนกระจูใหญ่ ต้องเตะขี้ไก่ให้โดนกระจู ถ้าไม่โดนจะโดนฆ่าอย่างทรมานมาก กฎข้อที่แปด เจอควายเผือกสิบล้านตัว คุณต้องไปเตะปากหมาให้มันหลุดไปเลย กฎข้อที่เก้า เจอขี้วัวยี่สิบล้านก้อน เราต้องเอายัดปากแมวอเมซอนสองล้านตัว ให้เต็มปาก ไม่เต็มไม่งั้นคุณจะนั่นโดนเอาขี้ไก่เข้าปากได้ กฎข้อที่สุดท้าย คือ แมวอเมซอนตัวนั้นมันเป็นสัตว์อันตรายที่สุด เองต้องไปฆ่ามันอย่างทุกข์ทรมานแล้วก็ฝังศพแบบก้อนขี้ไก่นั่นนะฝังแบบฝังขี้เลยเด้อแค่นี้ครับกฎข้อนี้ ก็แค่นี้ มารอบที่สองตอนเขาไปทำงาน เขาทำงานเขาเขานั่งขี้อยู่ในห้องน้ำเธอแมวอเมซอน เตะปากเตะตามันเข่าลุกแล้วโยนปลิวข้างคา แล้วก็ ต่อคลิปหน้านะ แค่นี้แหละ